This party's getting crazy. Let's rock.
これまでのバイオハザードリベレーションズ。
オブライエン代表、
เอาละครับสวัสดีทุกทุกท่านอีกครั้งกับ
すべて理解しました。
เอ็ม ซี เอ็น Gamer นะฮะ
計画は前倒す必要がある。
คราวนี้เนี่ยก็กลับมากับ Resident Evil Revelation อีกครั้งหนึ่งไหนๆมันก็ใกล้จะจบแล้วก็ speed cast แม่งเลย
ああ、大体そんなところだ。
แต่อย่างน้อยก็
さすがは私の優秀な部下だよ。俺たちは少しでも沈没を食い止める方法を探す。
ได้ตอนหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ เอานะฮะ คือว่า เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีเพื่อนผมออกความเห็นมาว่าผมควรจะแปลให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยก็ได้เลยฮะ
了解だ。俺とジルは研究施設に向かう。
คือระหว่างนี้เนี่ยผมจะเล่าตั้งแต่แรกเลย ก็คือว่า
ランズディール。
เนื้อเรื่องแล้วเนี่ย อ่า คริส
今送信を。
คริสไปตรวจสอบฐานของพวกเวลโตร แต่ว่าสัญญาณมันขาดหายไปโดยพวกเวลโตรเนี่ยมัน fake หมายถึงอะไรอะปลอมสัญญาณของคริสขึ้นมาอยู่กลางทะเล เออ จิลกับพาร์เกอร์ก็เลยต้องไปสำรวจ อ่าฮะ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์สัปปะรำสัปปะราอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในเรืออย่างที่ผมเล่นไปใน part ที่แล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็รู้สึกจะเล่นเป็นเจสสิก้าหรือไม่ก็ปาร์เกอร์นะฮะ
ああ、落ちなかったわ。
先約があったみたいだぜ、ジェシカ。
ええ、そうね。
อืม
私たちも仲良く行動開始する？
อ่าเอาล่ะทีนี้เราก็ไปมั่ง
ああ、
ไหมล่ะ
俺たちも地獄を経験した仲だからな。
แน่นอนสิ เราเคยอยู่ร่วมนรกมาก่อน
いつもの調子で行こうぜ。
อะไรเราเคยผ่านพ้นนรก
ええ、思い出すわよ。
มาด้วยกัน อ่าก็เหมือนเมื่อก่อน
古き良きエフビーシーってね。
เอฟ บี ซี เก่าอะนะ เลมอนตายต่อหน้าเลยครับสมาชิก เอฟ บี ซี และที่พาดอยู่ตรงไหล่นี่อะไรเนี่ยกระสุนเหรอ ไม่โดมาหน่อยวะ โด โอเค มาต่อเลยนะฮะ อ่า คือ
で、作戦は？
ไอ้ควินกับคีธนะฮะ ที่โดนดิวโด
戦況で隔壁を封鎖して
จากฟ้าลุมถล่มเนี่ย
沈没までの時間を稼ぐ。動力は復旧したからメインシステム。
ก็ ยังไงเดีย
からアクセスできるはずだ。
ก็คือว่าต้องไป
じゃあ手渡しね。
ตรวจจับสัญญาณของเรือควีนเซโนเบียลำนี้เนี่ย
私は私で
ให้พวกคริสกับคนอื่นๆรู้ว่า
調べておきたいことがある。
わかった。
จิลกับปาร์เกอร์อยู่ไหน
先に戦況に行くぜ。
เสร็จแล้วมันก็อยู่ดีๆก็โดนดิวโดลอยฟ้าถล่มมานะฮะ Head for the bill ไหนวะ อืม สูงซะด้วย โอเค นั่นจะขึ้นไปทางนี้ป่ะ กล่องแต่งปืน เอาแต่งไม่ได้ด้วย โอ้ ขัดใจจริง
バカ、どこ行く気？
Parker the bridge
戦況はそっちじゃないわよ。
แล้วมันทางไหนครับ เจสสิก้าช่วยบอกกูที อ๋อ ฝั่งตรงข้ามครับ โอเค เดี๋ยวเสียงเกมเบาไว้วะ ขอไปเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยว ขอไปเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค เสียงน่าจะโอเคแล้วมั้ง โอเค ขวานนี่มึง ขวานมึงสง่ามาก ทางนี้ปะวะ นี่ทางนี้ หืม แต่อาวุธระยะประชิดแม่งเท่มากครับ เจสสิก้า อ้าว อ้าว เจสสิก้า เฮ้ย เอ้า เจสสิก้าไม่มาเหรอ กามแล้วไง นี่กูต้องลุยฉายเดี่ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย อืม กูน่าจะมาถูกทางแล้วปะวะ น่าจะถูกทางนะครับ อือหือ โอ๊ย อ้าว <laughs> ไม่น่าลีลาเลยครับโด โอเค หวังว่าห้องนี้คงไม่มีตัวเหี้ยอะไรอยู่นะ นี่กูต้องมาคนเดียวจริงเหรอเนี่ย ห้องนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ ไปต่อเลย ไปทางไหน ขึ้น น่าจะขึ้นข้างบนครับ เราก็ไปกันเลย โอเค ชึบ โอ้ เลเชลอีกแล้ว
またかレイチェル。いい加減しつこい女は嫌われるぜ。
อืม สับขาดิ้นเลย ดิ้นเลย มึงอีกตัว มึงอีกตัว โอเค น่าจะรอดพ้นแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่ แม่งชิบหายแล้วชิบหายแล้วตัวระเบิดตัวระเบิด อื้อหือ ระเบิดกันเป็นทอดๆไปเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ เรเชลมึงโผล่ไปที่ไหนก็ได้หรือยังไงวะ ฮึบ ฮึบเนี่ย กูเทพพอกูเทพพอ เอ้า เฮ้ยมันแดกขากูลงอย่าอย่าอย่าแดกขากูเดี๋ยวกูเดินไม่ได้ ไม่ต้องมาร้องโหยหวนข้างๆกูเลยฮะ วิ่งปาร์เกอร์วิ่ง ในนี้มีอะไรไม่มีไม่มีไม่มีต้องไปไม่มีต้องไป อะไรอะฟังฟังฟังมึงไม่รู้เรื่องเนี่ย ตรงไปแล้วออกขวา ใช่ปะวะ ไม่ใช่เปิดไปทางนี้เจอห้องน้ำชายนะเว้ย
早く戦況に向かわんと迷ってる場合じゃないぜ。
โอเคไม่มีเวลาต้องเสียนะฮะ เปลืองเวลาไม่ได้ครับ ห้องไหนวะ น่าจะขึ้นลิฟต์ ลิฟต์น่าจะอยู่ตรงอือหือ ชัดแล้วลิฟต์อยู่ตรง อือหือนี่หลบหลบแบบอัลเบิร์ตเวสเกอร์อัลเบิร์ตเวสเกอร์ สแกน สแกน ปิง โอเคไม่มีตัวเชี่ยอะไรดักเรียบร้อยขึ้นไปเลย bridge รอด เปลี่ยนเป็น shotgun เอ็ม สาม
パーカー、今どこ？
พาร์เกอร์ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
もう少しで戦況に着く。
ใกล้จะถึงสะพานแล้ว
私はもう着いたわ。
อ้าว
先に隔壁操作を始めるわね。
เจสสิก้าถึงแล้ว
やけに早いな。
อะไรของมันเนี่ย เร็วชิบหายเลย
あなたが遅いの。
นายนั่นแหละช้า
また貸し一つよ。
แล้วนายก็ติดดินเนอร์ฉันอีกรอบนึงนะนะ
そういえば、バーでおごる約束も果たせてなかったな。
เออจำได้แล้ว ตอนนั้นก็ไม่ได้พาไปดินเนอร์สินะเมื่อปีก่อนนั่นน่ะ
もう一年だ。
いいのよ。
ไม่เป็นไรหรอก
そのうち利子込みでお願いするわ。
ああ、俺もすぐ向かう。
อ่า ได้เลยจะซิทะ
以上。
รอรอนั่นแหละเดี๋ยวฉันรีบไปหา โอเคครับ สรุปแล้วไอ้ดินเนอร์ที่ <laughs> มันคุยกันตอนอะไรวะ ตอนเมืองเทรากิเจียเนี่ยแม่งก็ไม่ได้ไปเลี้ยงกันนะฮะ น่าจะไม่มีตัวเหี้ยอะไรดักกูนะ อย่าดักกูนะ โอเค cutscene เรียบร้อยครับ
そのまま動くな。
อย่าขยับนะอ้าวทำไมวะ
パーカー。
ปาร์เกอร์
スパイがビーエスエーエーにいる。
spy ที่เข้ามาแฝงในบี
モルガンの犬。
เอส เอ
それはおそらくジェシカだ。
ตุ่นของโมแกน คือเธอสินะ
レイモンドが俺に伝えたことだ。
นั่นคือสิ่งที่เรมอนบอกฉัน
それ一体何の話？それより今は早く。
<laughs> พูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ฉันไม่เราไม่มีเวลาที่จะเปี่ยง
パーカー、その女狐を捕らえろ。
ปาร์เกอร์จับผู้หญิงคนนั้นซะเรมอนอ้าวเฮีย
レイモンド、お前。
<laughs> มันยังไม่ตายได้ไงวะ
どうやって？
แต่
ふん。
ทำได้ยังไงอ่ะ <laughs> เกาะกันกระสุนเว้ย
こいつが押そうとしているのは、この船の自爆装置だ。
เธอกำลังจะ
証拠隠滅のためのな。
อะไรวะ พยายามที่จะใช้โปรแกรมระเบิดเรือ
もう一体何だって言うのよ。
ฮะหมายความว่ายังไงเนี่ยนี่ไม่สนุกนะ
冗談やめてよ。ねえ、なんとか言ってよ。
นี่
あーかねえパパ。
บอกมาสิ ปาร์เกอร์
お前を全て信じたわけじゃない。まだな。
ฉันเชื่อนายเต็มที่ไม่ได้
レモンド、銃を下ろせ。
ยัง เรมอน
あんたは甘い。騙されるな、パーカー。
นายน่ะมันอ่อนเกินไป
おい、
เฮ้ยปาร์เกอร์
パーカー。
甘い男ども。
ผู้ชายโง่เง่า ชิบหายแล้วครับ เกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้วนะฮะ
オブライエンに飼い犬がいたとはね。
ว่าแล้วเชียวว่าโอไบรอันน่ะมีหมาทดลอง
モルガンに伝えておくわ。
ฉันจะบอกมอร์แกนให้หมดเลย เจสสิก้า
バーのおごりは心配ないわ。この件もチャラにしてあげる。
ไม่ต้องห่วงเรื่องดินเนอร์หรอกนะ
ごめんね、パーカー。
ขอโทษทีนะปาร์เกอร์
あいつおい。
ตามตัวไป
でもお前、レモンド行け。
เฮ้ยแต่น้อย เรมอน ไป มึงไม่ตาย กูรู้มึงเป็นอมตะ ไป <laughs> ผิด โอ้ย เกิดอาการลิสีดวงขึ้นมา เออ เออ เชี่ย เออ อย่าบอกนะว่าปาร์เกอร์ตายอะ ปาร์เกอร์มีชีวิตอยู่รอดให้ได้หนึ่งภาคนะเว้ย แล้วมึงจะเป็นที่รู้จักในหลายๆภาคเลยฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่ตายในภาคเดียวนี่แม่ง <laughs> แบบว่าไม่เคยเด่นไม่เคยดังอ่ะ แหมที่โผล่โผล่มาแล้วรอดภาคเดียวอย่างแคลร์เงี้ย อย่างดังอ่ะ สตีฟนี่ก็หายไปเลยนะฮะ ถ้าถามว่าสตีฟคือใครครับ สตีฟคือคนที่แอบหลงหลงรักแคลร์น้องสาวคริสนั่นเองนะ คริสก็เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งแต่สภาพติดเชื้อนะ รู้สึกจะอยู่ในภาคอะไรวะ Resident Evil อ้าว ทำไมควีนเซริเซมิรามิดมันจมแล้วล่ะ อ้าว กูงงนะเนี่ย ต้องยงตกลงมันอยู่เรือลำไหนกันแน่วะเฮ้ย
おお、クイーンセミラミス。
โอ้ ควีนเซมิรามิสล่วงไปแล้วฮะ
誇り高き女王は屈服を是とせず自らを死へと導いた。
เธอเลือกที่จะตายมากกว่าที่จะที่จะทรมาน
そして間もなくゼノビアも。
แล้วควีนโซโนเบียล่ะ
自爆装置の起動を確認。
ระบบการทำลายตัวเองทำงานกรุณารีบหลบหนี
速やかなる避難を。
โอเค
このプログラムを停止することはできません。
หลบหนีแน่นอนเนี่ยเดี๋ยว
チェックメイト。
繰り返します。自爆装置の起動を
เช็คเมท ลุกคาดแล้วเหรอนะ
最後の決め手を私の優秀なしもべが詰めてくれたようだ。
ดูเหมือนว่า assist
さて、
เอาละ
状況は理解してもらえたかな。
ทุกอย่างมันเริ่มจะชัดเจนแล้วสินะ
理解ならした。あとは貴様を追い詰めるだけだとな。
ตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้ว
待っていろ、モルガン。
รับถอยหลังรอได้เลยมอร์แกน
なんとのくだらん遺言ではあるが、
เป็นคำพูดอะไรกันเนี่ย
健闘は祈らせてもらうよ。
ถ้าโชคดีอะนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ท่านผู้ชมดิท่านสุภาพบุรุษ โอเค แม่งกดตอนไอ้นี่ด้วยคริส
ああ、まず脱出する。
อ่ะ
ここは危険だ。
ตอนนี้เราก็ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ได้เลยครับโดผมไม่รอหรอก อืมบิดตูด นี่แฮตทริกเคิร์กอ้าวเคิร์ก เคิร์ก เคิร์กคิดถึงเคิร์กมากเลยอ่ะตั้งแต่ภาคห้าภาคห้านายโดน อาร์ พี จี บึ้มคาคาฮอเลย ใช่ปะวะ ถ้าจำไม่ผิดเคิร์กเคิร์กหรือไม่ก็ใครนี่แหละที่โดนบึ้มคาฮอ แล้วคริสไปนั่งไว้อะไรอยู่นานนานสองนาน หรือไม่ก็ตอนที่ตายพร้อมกับอะไรวะ ตายพร้อมกับใครนะชื่อจำชื่อไม่ได้ ไอ้โลนไอ้โล้นดำอ่ะใน Resident Evil ห้า ชิบหายแล้วจำชื่อไม่ได้อุตส่าห์อุตส่าห์รอดมาภาคหนึ่ง ไพโรด ไพโรดไม่ใช่ โทษโทษจำโทษ
誘爆が始まったな。時間がないぞ。
การระเบิดทำงานแล้ว
飛び降りるぞ。
อ่ะ jumping down เหรอบุ๋ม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  ว่ายน้ำอีกแล้วคริสมึงหาทางอื่นที่ไม่ต้องว่ายน้ำได้ไหมเนี่ยอ้าวไปไหนแล้ววะคริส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 ครับคริสเรดฟิลด์มึงไปไหนวะ ชิบหายแล้วครับหาคริสไม่เจอคริสอ้าวอยู่นี่โอ้เฮีย น่าอะไรน่ะอ้าว โลกไปเก็บแป๊บไม่ได้เหรอ เชี่ยเอ้ย ช่างแม่งครับ ไปต่อเลยคริสคริสนายหายไปไหนแล้วน่ะคริสเรสฟิลด์นายอย่าสดได้ไหม จะสดอะไรเกรงใจกูด้วยกูนี่เทพเจ้าสดนะเว้ย เอ้า แม่งระเบิดข้างๆหูเอ้ย handgun ammo case โอเคกลับตัวไปละกูไปละ อึ๊บ อ้าว นึกว่าน้ำท่วม โอ้โหแก๊สระเบิดตรงหน้า วิ่งไปเลยจิวคริสไปไหนแล้วเนี่ยซ้ายหรือขวาวะน่าจะซ้ายทางขวาตันอื้อหือ
ジル、こっちだ。
เฮ้ย จิวทางนี้โอ้ อ้าวชิบหายคริส ดีนะมึงไม่โดนเสียบ
大丈夫だ。ここはもう通れない。迂回して合流しよう。
ฉันโอเคแต่ว่าออกไปไม่ได้เราจะหาทางไปเจอกัน โอเคครับทางนี้น่าจะมีทางอยู่ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์รอเดี๋ยวมาฮิวก่อน ปาร์เกอร์
よう、ジル。
ไงจิว
立てる、パーカー。
ยืนได้หรือเปล่าปาร์เกอร์
すまん、ジル。
อ่าขอโทษทีนะจิว
ジェシカに撃たれた。
เจสสิก้ายิงฉัน
あいつはモルガンの内通者だった。
เธอทำงานให้มอร์แกน
ジェシカ。
เจสสิก้าเหรอ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ กระสุนแม็ก handgun เหรอ โอ้โห แม่ง นอนอืดกันทั่วหน้า เริ่มลางไม่ดีนะฮะ
これじゃあ通れないわ。
ไอ้นี่เราจะไม่หยุด เช็ด โถ่เว้ย เราปิดอะไรไม่ได้เลยเหรอ นี่ไงครับ ทางปิดอยู่นี่ เรียบร้อย คงไม่มีตัวเหี้ยอะไรลุกขึ้นมานะเว้ย นั่นไง อืม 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 reload อืม เต็มหน้า ตาย ไปเลย ไปต่อ ไปต่อ พาร์เกอร์ เมื่อไหร่มึงจะหายเนี่ย มึง regeneration ได้ไหมเนี่ย พาร์เกอร์
クリス、説明は後よ。
คริส ฉันจะอธิบายทีหลัง
援護お願い。
คุ้มกันฉันที
了解だ。
คริส คุ้มกันฉันทีคุ้มกันฉันที
俺が先行して安全を。
คุ้มกันฉันที คุ้มกันฉันที แม่ง คุ้มกันไม่ได้เรื่องเลย สองตัวมาข้างหลังน่ะ ยังไม่รู้ตัวเลย อือหือ คริส
レイモン、すまん。お前を信じてやれていれば。
เรมอน ขอโทษนะ ฉันคงต้องเชื่อนายแล้วล่ะ เปลี่ยนปืนก็ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่ handgun อ้าวแล้วสิ ไปทางไหนวะ คริส โอ้โห นี่ก็ระเบิดจังเลย เอ้ย คริส ระวัง อืม เต็มหัว หน้าสั่น
このままだ。
คริส ถ้าขืนเป็นแบบนี้ อ๋อ ฉันรู้
必ず全員で脱出してみせる。
แต่เราจะไม่ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลังแน่
とんだ足手まといになっちまった。
ขอโทษ
すまない。
ขอโทษทีนะ ปาร์เกอร์แม่งขอโทษแล้ว แม่งตายแน่ อย่าตายนะเว้ย เดี๋ยวไม่ดังนะเว้ย เออ บิดตูด อ้าว ชิบหาย อืม จิวแรงเยอะมาก ช่วยปาร์เกอร์ไว้ เดี๋ยวปาร์เกอร์ไม่ดังเฮ้ย จิว ดึงไหวได้ไงเนี่ย ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์ อืม เออ อืม คริสยังดึงอยู่ คริสยังดึงอยู่
とことんついてない夜だぜ。
ให้ตายสิ เป็นคืนที่โชคร้ายชะมัดเลย แม่ง เอ้ย ปาร์เกอร์ อย่า อย่าหลุดนะเว้ย โถ่เว้ย
楽しかったぜ、ジル。
มันสนุกมากเลย
最高の船旅だった。
จิว เป็นเวลาที่สุดยอดมาก อะไรนะ
じゃあな、みんな。
ไปนะ ทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยมือ เออ พระเอกมาก ปาร์เกอร์ ตาย
バカ。
ปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์ ตายห่าแล้ว จิว
先を急ごう。
เราต้องไปแล้วนะ
ええ、クリス。
เออคริส ฉันรู้แล้ว
分かってるわ。
กูขอร้องไห้ให้ปาร์เกอร์แป๊บหนึ่ง แม่งโผล่มาภาคเดียวตายห่า จะจบภาคอยู่แล้ว ได้แล้วนะฮะ ปาร์เกอร์ก็ได้ทำการสละชีวิตตัวเองไปเรียบร้อย
最終カウントダウンに入る。
เฮ้ยมีปืน ปาร์เกอร์ drop ปืนไว้ด้วยอ่ะ
まずいわ。時間がもう。
ปาร์เกอร์ขอบคุณมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางที่ดีนะฮะ เราต้องเก็บปืนปาร์เกอร์ไปนะ เพื่อเป็นของดูต่างหน้า ของดูต่างหน้า โอเค เราต้องรีบไปนะฮะ เราอยู่นานไม่ได้ อีนี่มัน นี่มัน ฮึบ เอ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย หมุน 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 แอะ โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เวรเอ้ย ปะกิดเอ้ย อืมปะกิดเหรอปะกิด ปะกิด อ้าวกระสุนหมด เดี๋ยวปะกิดอย่าพึ่ง โอเค หมุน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  หมุนเร็วหมุนเร็วจะหมดเวลาแล้วอยู่เลยสามนาที ยังไม่ตายอีกเหรอวะ นี่อะไร machine gun ammo โอเคคริสมายังโอเคคริสมาแล้ว โอ้โหกูจะไปทันไหมเนี่ย ทำไมถังระเบิดมาเรียงกันสามอันวะลางไม่ดี เออ สัตว์ เสียบ เสียบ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 โอเค โอ้ยอะไรอีกวะน่ะ โอ้ย เออชิบหายตายครับตาย จำได้ท่านี้แม่งทำกูตายมาแล้ว โอ้ อา บิด บิดกระทากลากถู ขอโทษนะปาร์เกอร์เราทำให้การตายของนายสูญเปล่าซะแล้วล่ะ กระสุนเสือกหมดพอดีอีกตรงนี้กูจัดการในเหี้ยข้างหลังก่อนดีกว่า โอเค มาใหม่ครับ เราเปลี่ยนกับปืนนี้ของเราดีกว่า อืม เรายังเหลือ Lightning Hawk ไว้ครับ โอเค จากนี้เราก็ต้องไปไฟกับปากิจนะฮะ ผมจำได้แม่นเลย เอาเลยปากิจ โอ้ย กูโดนได้ไงวะ นี่ ยิงรัว ยิงรัว ปึ๊บ นี่นี่นี่ปากิจปากิจอย่ามาถือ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  อืม โอเคครับตะกี้เกิดอาการท่านแม่มา เกือบทำให้คลิป fail แล้วไหมล่ะ โชคดีตัด part ทันไม่งั้น fail ไปแล้วเนี่ย ขี้เกียจอ่านใหม่นะเนี่ย ปาร์เกอร์ยิง เอ้ยไม่ใช่คริสยิงอะไรวะ โอเค ช่างช่างหัวคริสมันก่อนครับ คริสมันยิงอะไรก็ไม่รู้ ถ้าจะแม่นซะด้วยได้ยินเสียงแตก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  วิ่งไปก่อนครับ อืม เอ้ย กระสุนปืน handgun แม่งหมดมาหมดง่ายอ่ะ reload ปืนหานี่เตรียมไว้เลย จำได้ตัวไอ้ ไอ้ตัวหานี่ ไอ้ตัวหานี่ตัวหานี่สแกนแม่งเลย ปีนขึ้นไป โอเคครับ ผมว่าคงไม่มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มานะ โอเคไม่มี โดดลงไป โอ้โอ้โอ้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย อืม เซลทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางไหนทางไหนทางไหน อย่าพึ่งแดกกูอย่าพึ่งแดกกูไปไกลๆตีนกูก่อน บันไดสูงสูง ไม่ใช่ว่าลิฟต์แม่งขึ้นมานะเว้ย เสียงอะไรวะ อือหือลิฟต์ระเบิด ถึง checkpoint เรียบร้อย
もう少しよ、クリス。
ใกล้แล้วนะคริส เตรียมปืนเลย นี่เคิร์กทั้งคู่อยู่ดีเปล่า ฉันพยายามจะอยู่ข้างๆนะ อ้าว map error เฮ้ย โอ้โห กล่อง ถือเรือเอียงแล้วเรือเอียงแล้ว จิวระวัง อ่ะ เออ อ๋อต้องยิงแล้ววะ เฮ้ยไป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 จิววิ่งเร็วเรือกำลังจะจมแล้ว อ้าวคริสโดน วิ่งเร็วจิววิ่งจิววิ่ง อะไรวะอะไรวะเฮ้ย อ้า โอ้ย โอ้สัตว์ ยิงเล็งไม่ทันเลย ไม่ต้องล่วงมาแล้วนะเว้ย เร็วใกล้ถึงแล้วครับกูรู้แล้ว อย่ามีอะไรล่วงมาในนี้นะเว้ย รู้สึกว่าคนทำนี่จะเน้นตูดจิวเน้นๆเลยเนี่ย เปิดไปเลย เคิร์กเคิร์กมารับเร็ว นี่มีฮอสองลำนะฮะ
急いで、ジル、クリス。
เร็วๆเข้าจิวคริส เฮ้ยแม่งระเบิดแล้ว อ้าวจิวกลิ้ง อ้าวจิว อ้าวเหี้ย นี่มันอะไรกันอ้าวเคิร์ก เคิร์กอะเฮ้ยเคิร์กอะ ปลาอีกแล้วครับ
パイロットが。
嘆くのは後にしておけ。
นักบินมัน เป็นห่วงเธอทีหลังเถอะ โอเคครับเท่านี้ก็จบ part เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ กับ Tangle Web ใยแมงมุมนะครับนะ สรุปแล้วคริสมีดวงเจอปลาจริงๆนะฮะ เจอปลามากี่ภาคแล้วก็ไม่รู้สรุปว่าไอ้ดำนั่นชื่อจอร์จนะฮะนึกออกแล้วเพิ่งนึกออกตะกี้นี่เองพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอเคขอบคุณที่รับชมกันใน part นี้อีกครั้งนะครับ ครับครับโอเคไว้เจอกันใหม่กับ เอ็น ซี เอ็น Gamer คราวหน้านะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ